การสร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นเรื่องจำเป็น เราได้พยายามให้คำแนะนำพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีกว่า สองแสน ครัวเรือน ถ้าเราสามารถดำเนินการปลูกทุกครัวเรือนได้ อย่างน้อยๆเราจะเกิดความมั่นคงทางอาหาร ถ้า สองแสน กว่าครัวเรือนเนี่ยเราจะประหยัดเงินไปกว่าเดือนละ สิบ ล้านบาท ปีหนึ่งก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านละ กิจกรรมของผู้นำทำก่อนในเรื่องของผักสวนครัวนะครับที่เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิดนะครับระหว่างที่เกิดสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ได้รณรงค์มาอย่างต่อเนื่องให้พี่น้องประชาชนได้มีการปลูกผักสวนครัวณวันนี้เนี่ยภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงเราก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนี่ที่จวนผู้ว่าสุราษฎร์ธานีนะครับก็ยังคงดำเนินการดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ยากที่พวกเราสามารถทำได้นะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ลองทำให้ดูที่จวนมาท่านก็สามารถมาดูได้นะครับเราทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เห็นผลจริงๆนะครับหนึ่งมีผักทานเองนะครับทั้งปีโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อสองผักที่ได้ก็เป็นผักออร์แกนิกนะครับปลอดสารพิษเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์สามก็ได้ออกกำลังกายนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิชินโตเนี่ยได้สนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยการสนับสนุนงบประมาณให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจัดหาโรงปลูกผักกลางมุ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรในการที่จะผลิตอาหารปลอดภัยให้กับครัวเรือนตัวเองและก็พี่น้องประชาชน ในชื่อโครงการว่าโครงการสร้างความยั่งยืนสัมมาชีพชุมชน ในขณะเดียวกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการพัฒนาชุมชนรับนโยบายในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผลครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังมีโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยพัฒนาพื้นที่เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะฉะนั้นก็จะมีในเรื่องของการปลูกผัก การปลูกต้นไม้ การเลี้ยงสัตว์ การปศุสัตว์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งส่งผลให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าอาหาร ในขณะเดียวกันก็มีเหลือแจกจ่ายให้กับคนข้างเคียง เมื่อเหลือแจกจ่ายแล้วก็จะทำการรวมกลุ่มกันจำหน่าย หรือแปรรูปจำหน่าย
อันนี้เป็นโครงการขนาดเล็กหนึ่งไร่ค่ะ ปลูกแล้วก็เก็บผลผลิตได้เยอะกว่าไม้ที่เราเอาออก มันก็ตอบโจทย์ดี รายได้ก็เก็บได้ขายวันต่อวันเลยบนโคกหนองนา เพื่อนบ้านก็มาเอาไปเป็นตัวอย่าง ก็มีเมล็ดพันธุ์ มีน้ำหมักไปปลูกไปขยายได้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชนค่ะ ในชุมชนได้กินผักปลอดภัยค่ะ บางครัวเรือนก็ปลูกเยอะเหลือกินก็เอามาขายที่นี่ด้วยค่ะ เอาไปตลาดศาลากลาง ส่งร้านอาหารแล้วก็ตลาดในอำเภอ
จะเห็นได้ว่าแปลงของคุณปรารถนาที่นำไปขายที่ตลาดนัดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าศาลากลางเนี่ยจะเป็นที่หมายปองของผู้บริโภควันหนึ่งก็ทราบว่ามีรายได้เป็นหมื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับเห็นแล้วก็ดีใจนะครับที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเปิดพื้นที่ให้ฟรีนะครับในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์เปิดมาหลายปีแล้วนะครับได้รับความนิยมมากเลยไม่ทันสายๆก็หมดละเพราะว่าเป็นการที่นำผู้ซื้อมาพบผู้ขายโดยตรงนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะไปตั้งที่อื่นได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าสหกรณ์เมืองนะครับซึ่งก็จะมีทุกเช้าอยู่แล้วนะครับได้รับความสนใจทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายทั้งเกษตรกรเป็นอย่างดีครับผมเห็นแล้วก็ดีใจฮะทุกเช้าเลยนะครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้ดำเนินโครงการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยที่เราเรียกกันว่าสี่รอนั่นก็คือร้านอาหารโรงเรียนโรงพยาบาลและก็โรงแรมโดยได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือดูแลโดยภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเกษตรประมงสาธารณสุขกศนที่การันตีว่าพืชผักเหล่านี้มีความปลอดภัยซึ่งที่นี่ก็จะรวบรวมส่งที่รอที่หนึ่งก็คือร้านอาหารซึ่งจะเป็นร้านขนมจีนนักคนดีที่ในเมือง และจากการที่ผักปลอดภัยเหล่านี้เนี่ยได้ส่งต่อไปถึงผู้บริโภคปลายทางก็เท่ากับว่าจะมีรายได้ย้อนกลับมายังครัวเรือนซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการสร้างเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง Change for Good